ตาเบลล่าก่อนตาเบลล่าก่อนโอเค
ใช้นิ้ว
ร่วมกดลงไปสองอันแรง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 
กดลงไปอีก
เก่งมากเลยอ่ะโอ้โห มาละโอ้
โอ้
แม่หญิงจิงเกเบลสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เรื่องของโอ่งนะคะ ราคาตั๋วก็ผู้ใหญ่ 190 บาท ส่วนเด็กที่สูงไม่ถึง 110 เซนเพียงแค่ 100 บาทเอง แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีกิจกรรมพาเยี่ยมชม นิทรรศการออกของโอ่งนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ห้อง เด็กๆก็จะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของการปั้นโอ่งตั้งแต่แรกเลยว่าทำยังไง อันนี้จะเป็นราคาค่าตั๋วใช่ไหมคะที่รวม กิจกรรมทั้ง 3 ห้องอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ชิ้นงานกลับบ้านไปด้วย เราก็สามารถจ่ายโดยที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะ ตามมาเลย อันนี้เราอยู่ที่
เรื่องของโอ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเช็คอินของเราเรียกว่าโอ่งมังกรจุ๊บเวลามาถึงเรื่องของโอ่งนะคะ เราจะมาถ่ายภาพเพื่อเช็คอินกับโอ่งมังกรจุ๊บด้วยท่าแบบนี้นะคะ
นี่มังกรจุ๊บพี่เบลล่าดูนะมังกรจุ๊บ เป็นน้ำอะไรคะ น้ำใบเตยอยู่ในโอ่ง
ได้ไหมเบน
เฮ้ยมัสเตนกินน้ำใบเตยด้วย หวานนะลูกเย็นด้วย
ดื่มเสร็จแล้ววางไว้ที่ชั้น
ตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวแทนทำไหมคะ
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวพี่เขากำลังจะปั้นโอ่งแล้วนะ อันนี้เป็นเศษที่เหลือค่ะลูก ขึ้นไปได้ไหมคะ
ใช่ค่ะมาค่ะขึ้นไปชมใกล้ๆได้เลยนะคะ
ยายมาไหม3 คน ทำไมอ่ะ นี่คือดินเหนียวใช่ไหมคะ
อันนี้คือดินเหนียวแดงนะคะ ก็คือเป็นดินที่มีเฉพาะจังหวัดราชบุรีเราเท่านั้นนะคะ พบแค่2แหล่งก็คือในอำเภอเมืองและอำเภอโพธารามเท่านั้นค่ะ เหตุผลที่พบเฉพาะราชบุรีนะคะ ก็คือสีของเนื้อดินที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะขั้นแรกเราจะเรียกว่าการโอบดินนะคะ ก็คือใช้มือสองข้างค่ะ ค่อนข้างต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ จับก้อนดินค่ะ ให้นิ่งนะคะไปกับแป้นนะคะ อย่าให้แกว่งหรือว่าสะบัดไม่อย่างนั้นขั้นตอนต่อไปมันจะยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นใช้นิ้วโป้งสองข้างกดลงไปตรงกลางแหวกออกทั้งสองข้างนะคะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เพื่อเปิดหน้าดินให้มันเป็นช่องตรงกลาง แล้วก็ขั้นตอนการลงก้นนั่นเอง
มามีมันจะเหนียวไหมอ่ะ
เหนียวเหมือนดินเหนียวไหมลูก
โอ้ย
แล้วก็ทำการดึงดินขึ้นนะคะ ด้วยมือสองข้างนั่นเอง
อยากลอง
ค่ะ
ให้คุณยายทำดีกว่ามันมีน่าจะไม่ไหว
จับอ่ะ
<laughs> มันมีน่าจะทำเละ ยายทำดีกว่า
การปั้นลักษณะนี้เราเรียกเป็นการปั้นแบบครั้งเดียวจบนะคะ
อันนั้น มีโพส
ก็คือเป็นการปั้นลักษณะของโอ่งไซส์เล็กๆนะคะ
นะ
จนถึงขนาด 2 ปี๊บนะคะ
อะไร
ก็คือการเรียกไซส์โอ่งเราจะเรียกกันเป็นปี๊บนั่นเองนะคะ โอ้โห ตบมือเลยนะคะ ใช่โอ่งหรือยังคะน้องเบลล่า เป็นโอ่งหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะคะ ยังเลย
ขอดู
ของอยู่ นะคะนี่เริ่มใช้อุปกรณ์นะคะ ก็คือมือขวาที่จับอยู่นะคะ
มันจะเป็นแล้วยังมามี
เรียกว่าไม้เท้าหรือว่าใช้แป๊ะ
เป็นโอ่งแล้วยังเนี่ย
เป็นตัวอัดดินให้แน่นนั่นเอง
เป็นองค์เล็กแล
เป็นโอ่
นะคะ
้ว
งแล้ว
ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือมือซ้ายของพี่ช่างที่อยู่ด้านในนะคะก็คือเป็นตัวดันออกไปนะคะ
เป็นโอ่งแล้ว
ให้ได้ท
อ่า
รงตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
เป็นโอ่งออกมาแล้ว
เรียกไซส์โอ่งกันเราก็จะเรียกกันตามความจุน้ำนั่นเอง
ใช่ไหมเป็นองค์แล้วเจ๊
โอ่งเล็ก
อ่า
อยากแล้วใช่ไหม
ไปคนแรกเลย
รู้สึกยังไงคะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ทำเย็นง่ายเนาะ
มามีมีกระเป๋าด้วย โอ๊ย
โอ
มามีเบ้ลล่าอยาก โอ้อันนั้นอันเดียว
ทำไปงั้นเลย
ทำกันเปื้อนก่อนจะได้จับได้
พี่เบลล่าพร้อมไหม
ไปพี่เบลล่าช่วยมามิ
หลังจากนั้นเอามือจุ่มน้ำก่อนนะคะ
เอามือจุ่มน้ำ
มามีเบลล่าอยากเอามือ
อ่ะเอามือจุ่มน้ำ
แม่
ลองหน่อยขอแม่ลองหน่อย
ข้างบนได้ไหม เฮ้ย
โอ้ยต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วกดด้านบนลงนะคะใช่กด
พี่เบลล่าละ กดลงไปกดลงไปกดลงไป โอเค แรงไม่มาแรงไม่มาแรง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 
ไหมคะ
ย่า
Yeah.
ย่า
ตบลงไปแรงๆเหรอ
ถ้าเราคิดว่าเราเริ่ม control ได้เราก็ใช้นิ้วโป้งสองข้างค่ะกดลงไปตรงกลางนะคะ ค่อยๆกดลงไป กดลงไปให้ลึกๆเลยนะคะแค่
มามีเบลล่าบ้าง
ไม่ให้ทะลุก้นโอ่งด้านล่าง
มามีเบลล่าบ้าง
ตาเบลล่าก่อนตาเบลล่าก่อน
อย่างเดียว ใช้นิ้ว
นิ้วโป้งกดลงไปอีกสองอันแรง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 
กดลงไป กดลงไปอีก
เก่งมากเลยอ่ะโอ้โห มาละโอ้โห แม่ตาแม่ตาแม่
ตั้งนิ้วขึ้นโอเค
2 นิ้ว
โอเคค่ะ
อ้าวอุ้ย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 แล้วก็ยังไงต่อคะ
จับสองข้างช่วยแบก
จับสองข้าง บีบออกไป แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่อยๆนะคะระวัง อุ้ย ให้พี่ช่างช่วยจับนิดนึงได้ไหมนะ
หนึ่งก่อน ขั้นตอนต่อไป ปั้นกลับมา อันนี้ถ้าโดนน้องไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เวลามาแล้วมาแล้วลองดูแล้ว
ไม่เป็นไร ใช่ค่อยๆจับดึงให้สูงขึ้น
เวลาเก่งนะโอ้โห
โอ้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 มีลายแล้วมีลายปากแบนหมดแล้วเบบี
ว้าย
แม่มันทำพังอีกแล้วพี่ช่างช่วยหน่อยค่ะ
จับให้ตึงๆเลยค่ะแล้วก็วางไปให้มันนาบกับตัวแป้ง ใช่ค่ะ
พี่เวลาแบบนี้จะตัดแล้วนะ
ทำไมต้องตัดด้วยล่ะวันนี้
จะยกขึ้นเลย
ตัดเลยค่ะโอเค
ช่างออกให้เสร็จแล้วค่ะ อุ้มไปเลยค่ะอุ้มอย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูป อุ้มอย่างนี้ถ่ายรูปให้พี่อลินนิดนึง
ตัวเด็ก
ยิ้มหน่อย
โอเคค่ะ
อะไรคะ
หลังจากนั้นจับแผ่นพิมพ์นะคะนี่คือการพิมพ์ลายนะคะ
เอ๊ะ
ดินอันนี้จะเป็นดินคนละชนิดกันนะคะเราเรียกว่าดินขาวหรือว่าดินเกาลินก็คือจะให้สีที่แตกต่างหลังจากที่เผาเสร็จนั่นเองนะคะวิธีการทำแผ่นพิมพ์ลายก็คือใช้ดินค่ะปาดลงไป ในช่องแผ่นพิมพ์ให้เต็มเลยนะคะ
สมัยนี้
รูดลงไปเลยนะคะ
ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนต้องมานั่งทำแบบ
วาดทีละใบทีละใบใช่ค่ะ
วาดแล้วก็เอามาติดใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นแผ่นพิมพ์ลาย
สมัยนี้ ใช่
แต่ต้องจับอันนี้ให้มันแน่นๆเนาะ
ง่ายมาก ใช่ค่ะพยายามอย่าให้แผ่นพิมพ์เคลื่อน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะถ้าเต็มแล้วก็คือสามารถดึงแผ่นพิมพ์ออก
เราดึงแผ่นกันพี่เวลาดึงแผ่นออก
ได้เลย
เป็นลายไหม สวยแล้ว นี่ลายอะไรคะ มังกรภาษาอังกฤษคือ
เบลล่าดราก้อนหรืองูเขียว
มือเขียว
งูเขียว
เมื่อกี้เราก็ไปปั้นโอ่งกันมาแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้จะรวมในกิจกรรมที่เราซื้อตั๋วเพียงราคา190 บาท หรือว่าเด็ก100 บาทเท่านั้นเอง สนุกมากๆ พี่เบลล่าฟินมาก พี่เบลล่าปั้นโอ่งจนกลายเป็นรูปถ้วยอะ
เผาจำลอง
ไปดูเตาเผากัน เฮ้ย
อันนี้เป็นจำลองมาแค่ส่วนเดียวเล็กๆนะคะ
อิ๋วน่ารักนะ
ทางด้านนี้ก็คือเป็นโมเดลรูปเตานะคะ ตัวอย่างนะคะ เป็นเตาเต็มนะคะ ก็คือเตายาวแบบนี้เลยนะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่กำลังการผลิตของแต่ละโรงงานนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 40 เมตรถึง 90 เมตรเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ อันนี้คือเป็นรูปแบบก็คือวิธีการจัดเรียงแบบนี้เลย นะคะ จับได้ค่ะนะคะ
อันนี้เขาสมมุติว่าเป็นโรงเผานะพี่เป็นรู้ไหมเอาโอ่งเข้าไปไว้อย่างเงี้ยนะแล้วที่เมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังว่ามีฟืนอยู่
ด้านบนนะคะ
แล้วก็จุดฟืนใช่ไหมคะมันก็จะร้อนขึ้นในห้องนี้มันก็จะร้อนร้อนร้อน
ส่วนด้านบนนะคะ เราเรียกว่าน้ำตาเตานะคะ ที่เหมือนว่าหินย้อยลงมานะคะ ก็คือเกิดจากความชื้นของดินเมื่อโดนน้ำเคลือบแล้วก็ความร้อนก็จะระเหยขึ้นไป แล้วก็หยดลงมาแบบนี้นะคะเคยเห็นไหมคะที่จะติดอยู่ตามเครื่องปั้นนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติดังนั้นเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ มันจะเป็นตำหนิแค่ความสวยงาม แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะออกกันจากห้องนี้ เบลล่ามีคำถามไหมคะ ไม่ นะคะ มีคำถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ก่อน ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ
ใช้ไลน์ไงคะ
เบลล่าอยากไปเล่นอีก
อยากไปอีก เดี๋ยวไว้รอบหน้าพาป๊าป๊ามานะ
อยากไปเล่น
อยากไปอีกแล้ว
ไม่ใช่ตรงนั้นตรงไหนอีก
ตรงไหนอีก โอเค เดี๋ยวแม่พาไปลุย สำหรับที่ต่อไปเราก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเพิ่มเติม ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยถึงจะได้ผลิตผลงานชิ้นต่อๆไป แล้วก็ จะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ใหม่ๆเพิ่มเติมสำหรับวันนี้แม่หญิงจิงกาเบลไปก่อนนะ บ๊ายบาย